สวัสดีครับสำหรับแอร์หลังของ Mitsubishi pajero Sport นะครับที่มีช่องแอร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีที่ดักฝุ่นนี่ครับดูสภาพผมแกะมาให้ดู ว่าผมทำยังไงนะครับ นี่ ดูครับ อันนี้เป็นแผ่นที่ใช้อยู่แผ่นเก่าดูสภาพฝุ่นหนาเลยนะครับ วิธีของผมก็คือใช้เนี่ยครับตีนตุ๊กแกนะครับตีนตุ๊กแกแบบ เนี่ยครับ นี่แปะเอาตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้อะไรมาก ใช้ตีนตุ๊กแกแล้วก็ แผ่นกรองนะครับ กรองแอร์ทั่วไปเนี่ย แล้วก็ใช้แปะได้เลย เนี่ย แปะเดี๋ยวมันก็อยู่แล้วขยี้ขยี้หน่อยนะครับเนี่ยขยี้อยู่มันก็จะอยู่ละเนี่ยจัดทรงให้ดีหน่อย นี่ครับก็จะประมาณนี้ ดูครับดู คราบดำปีเลย นะครับ ผมทีแรกก็หาวิธีทำเป็นกรงเป็นกรอบอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ไม่ดีนะครับ ก็เลยใช้ตีนตุ๊กแกเนี่ยติดแล้วก็ดีเลยนี่นะครับโอเค ไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวิธีการนะครับ ก็มันจะมีพวกตีนตุ๊กแกที่เป็นแบบกาวสองหน้า นะมันจะมีกาวสองหน้าในตัวอย่างเงี้ยเราก็มาใช้ติดได้เลย นะครับ พอดีผมเลี้ยงสัตว์ด้วยนะเนี่ย ฝุ่นเต็มฝุ่นแอร์มันจะได้ไม่ตันนะครับผม